วันนี้เรามีประวัติเส้นทางชีวิตนักร้องลูกทุ่งท่านหนึ่งมานำเสนอ การแจ้งเกิดของท่านช่างน่าทึ่ง คือบันทึกเสียงเพลงแรกเพลงเดียวก็สร้างชื่อเลยทันที และหลังจากยืนหยัดอยู่ในวงการพอสมควร แล้วตัดสินใจเลิกร้องเพลงเป็นหลักหันไปทำอาชีพอื่น ก็ได้เข้ารับราชการมียศถึงระดับพันตำรวจโท สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ อาจารย์สัมพันธ์พัทลุงได้เขียนเล่าเรื่องนี้ไว้ดังนี้ นักร้องเสียงดีคนหนึ่งที่พวกเราไม่ค่อยได้พูดถึงก็คือพรชัยพรหมบัญชา วันนี้ผมนำปกเทปของเขามาให้ชม และมีประวัติคร่าวๆมาฝาก ใครทราบเรื่องราวส่วนใดของเขา ขอเชิญต่อเติมได้เลยนะครับ พรชัยพรหมบัญชาเกิดเมื่อวันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2493 ที่อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เสวกพรสวรรค์เป็นคนชักนำเขาเข้าสู่วงการ และสนับสนุนให้พรชัยร้องเพลงบันทึกเสียงครั้งแรกเมื่อปี 2521 ในเพลงที่มีชื่อว่าจำใจนอน ซึ่งเป็นงานเพลงของกู้เกียรตินครสวรรค์ เพลงจำใจนอนเป็นเพลงที่มีจังหวะและทำนองล้อกับเพลงจำใจดู เพลงดังของยอดรักสลักใจ
เอนกายอิงหมอนนอนก็นอนไม่หลับ
ปรากฏว่าพรชัยพรหมบัญชาอัดเพลงจำใจนอนเพลงเดียวก็ดังเลย
แม่คุณทูลหัวน้องรู้ตัวหรือเปล่า โธ่เอ้ยหัวใจพี่เศร้า เพราะว่าเจ้าขี้หึง คำลงก็บอกให้นอนใส่กลอนเสียจนแน่นปึง เที่ยวเตรเฮฮาน้องก็ทำท่าบึ้งตึงมืดแล้วก็ดึงเข้าห้องนอน
หลังจากนั้นหมอเอื้ออารีก็ชักนำให้พรชัยพรหมบัญชาไปอยู่ในสังกัด ต่อมาเขาได้ร้องเพลงบันทึกเสียงอีกมากมาย ล้วนแต่เป็นเพลงที่โด่งดัง เช่นเพลงหนุ่มแตรวง
คงโสดไปถึงแก่แน่หรือแตรวงมองอนงสาวเจ้าเกินนี้เป่าแตรมาลายยานพบผ่านนารียังไม่มีสาวใดเคียง
น้ำตาบ๋อย
เกิดมาเป็นบ่อย น้อยใจในวาสนา เฝ้าปองรักพัดเนอเบอร์หา
คนแนวหน้า ผมไม่ใช่ผู้ชายคนนั้น รักพี่อย่าถามถึงเมีย ช้าไปต่อย เพลงรักเพชรบุรี 3 ปี 2 คนเป็นต้น
ก็มีลูกพอดี3 ปีเอาสองคน
ต่อมานายห้างประจวบจำปาทองสนับสนุนตั้งวงดนตรีให้มีนักร้องดังๆมาร่วมวงหลายคนเช่นสุริยาฟ้าปทุมพัทยานายกก้องเพชรแก่นนครเป็นต้นตั้งวงอยู่ได้7 ปีก็เลิกหลังจากเลิกร้องเพลงพรชัยพรหมบัญชาก็เข้ารับราชการตำรวจที่จังหวัดปทุมธานีและหน้าที่การงานในราชการของเขาก็ก้าวหน้าโดยเริ่มไต่เต้าจากตำรวจชั้นประทวนจนได้เป็นตำรวจชั้นสัญญาบัตรหลังจากนั้นก็ย้ายไปประจำอยู่ที่กองบังคับการ1เขต1จังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำแหน่งสุดท้ายได้เป็นถึงสารวัตรยศพันตำรวจโทปัจจุบันพรชัยพรหมบัญชาเกษียณอายุราชการแล้วเป็นข้าราชการบำนาญพักอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาซุ้มเสียงยังดียังร้องเพลงรับใช้แฟนๆอยู่เหมือนเดิมใครมีงานมีการอะไรเรียกใช้ได้เสมอครับลงชื่อสัมพันธ์พัทลุง
แม่คุณทูลหัวน้องรู้ตัวหรือเปล่า
Huadee Channel ขอขอบคุณอาจารย์สัมพันธ์พัทลุงที่เอื้อเฟื้อข้อมูลในคลิปนี้ให้เรานำมาเล่าขานสืบต่อตำนานเพลงขอบคุณมากครับ